วันนี้พาทุกคนมาชมบ้านพักพูลวิลล่าที่เขาค้อนะครับ เป็นบ้านพักพูลวิลล่าที่ออกแบบตกแต่งได้สวยงามมากๆนะครับ ทั้งด้านนอกและด้านใน อยู่ใกล้ทุ่งกังหันลมนะครับ ถ้าเรามองจากตรงนี้ไปเราก็จะเห็นทุ่งกังหันลมอยู่ใกล้ๆนะครับ จากนี้ไปก็ประมาณ หนึ่งกิโลนะครับ แต่ทางด้านนี้เส้นทางตรงนี้จะปิดนะครับ ไม่สามารถที่จะขึ้นได้ ต้องไปขึ้น ที่ใกล้ๆกับ สวนดอกไม้ไฮเดรนเยียคาเฟ่เขาค้อนะครับ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วก็จะมองเห็นภูเขาได้เต็มลูกนะครับ ก็คือฝั่งทางด้านนี้เป็น เขาแก้วนะครับ บ้านพักพูลวิลล่าสร้างอยู่บนเนื้อที่ เก้าสิบ ตารางวานะครับ ไม่ถึงไร่นะครับ ราคาขายอยู่ที่ แปดล้านเก้าแสนบาทนะครับ ออกแบบตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะครับ อากาศดีลมพัดเย็นสบายเลยนะครับ พื้นที่ทางด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่จอด รถตรงนี้นะครับ แนวเขตแดนก็จะเป็นเสาไฟฟ้านะครับ ใกล้ๆบ้านพักของเราก็จะเป็นพูลวิลล่าอีกหลายหลัง อยู่ใกล้กับ ร้านชาบูกังหันนะครับ ประมาณ ห้าหกร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านเดินเข้าไปชมภายในบ้านกัน ทางขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นบันได แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้นะครับ ก็จะมี ทางไว้สำหรับ รถเข็นนะครับสำหรับ เป็นรถ ผู้ที่ พิการนะครับ เป็นรถ ที่เข็นขึ้นได้ฝั่งทางด้านนี้นะครับ
ก็ซื้อไปเจ็ดล้านแปดล้านหกล้าน ซื้อต่อก็สองล้าน
ทางขึ้นนะครับ เป็นสำหรับรถเข็นขึ้นมา
จริงนะแต่อันนี้เป็นเจ้าของจริง
เราเข้ามา ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำสระว่ายน้ำนะครับ เป็นระบบเกลือนะครับ ระบบเกลือ อันนี้สระน้ำขนาดเท่าไหร่ครับ พอทราบไหมครับสระน้ำขนาดเท่าไหร่ ไม่ทราบเลยเนาะครับ เป็นสระน้ำเป็นระบบเกลือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผู้ดูแลบ้านให้กับท่านเจ้าของนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในบ้านกัน
อะไรก็ดีไปหมดไม่มีอะไรด่างพร้อยเลยบ้านเนี้ย
ด้านในก็จะมี โซฟาเป็นห้อง กว้างๆเลยนะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นทั้งห้องนั่งเล่นห้องครัว นะครับ แล้วก็ห้องรับประทานอาหารอยู่ในห้องนี้ชั้นล่างเลยนะครับ
ฝีมือเขาใช้แต่ของดีๆโอ้ยอมเลย
ด้านบนก็จะเป็น หลอดไฟกลมๆ เพดานสูงนะครับ
ระยองนะที่พี่ไปเมื่อกี้นะพัทยา
โล่งโปร่งสบาย
โลทะเลแล้วอันนี้ไปเปรียบเทียบบ้าน
ตรงนี้ก็จะเป็นจอทีวีขนาดใหญ่
โอ้เนียบ
ออกแบบได้สวยงามมากเลยนะครับ นี่หน้าต่าง กระจกมองไปก็จะเห็นกังหันลมนะครับ โดยรอบบ้านก็จะเป็น กระจกทั้งหมดเลยนะครับ
เออตอนนี้ก็เอาเก้าพัน เออ เดี๋ยววันหลังเรา พี่ก็สวยงาม
เคาน์เตอร์ครัว ใช้โทนสีอ่อนๆนะครับ มองแล้วสบายตา ติดแอร์หนึ่งตัวด้วยนะครับ
ไปชลบุรี ไม่ไปชลบุรีแล้วไปคุยกัน
นี่ก็จะเป็น ไวไฟ นะครับ ติด ไวไฟ ไว้ ห้องน้ำ ดูตรงนี้นะครับ ที่เปิดปิดสวิตช์ไฟ ทำได้สวยมากนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำ เดี๋ยวเราเปิดไฟก่อน อยู่ข้างบันไดนะครับ เราขึ้นไปดูชั้นสองกัน บันไดจะมีอยู่สองระดับนะครับ นี่ที่เราขึ้นมาก็เป็นระดับที่หนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นระดับที่สอง ข้างบันไดก็จะมี หน้าต่างนะครับ เป็น ที่ สำหรับเปิดระบายลมได้นะครับ เป็นช่องลม นี่ก็จะเป็นห้องนอนเลยนะครับ หน้าห้องเราก็จะเป็นตู้กระจก มองออกไปก็จะเห็นกังหันลมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าสองชั้น บ้านก็จะเป็น หลังคาสูงนะครับ มีทั้งหมดสามห้องอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ มีอ่างอาบน้ำนะครับ ทำไว้ได้อย่างสวยงามเลย มองออกไปก็จะเป็นกังหันลมนะครับ บ้านหลังนี้สร้างบนเนื้อที่ เก้าสิบ ตารางวานะครับ ราคาขายอยู่ที่ แปดล้านเก้าแสนบาท พิกัดอยู่ที่ตำบลทุ่งสมอ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ด้านในก็จะในห้องน้ำก็จะมีกระจกกระจกบานใหญ่นะครับ กระจกบานใหญ่ นี่เป็นกระจก เป็นที่นอน เตียงนอนขนาดหกฟุต เป็นผ้าม่านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจก หน้าต่างกระจกมองออกไปก็จะเห็น วิวเขาวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ ด้านนี้มองออกไปก็จะเป็น วิวภูเขาวิวทุ่งกังหันลม การเดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากนะครับ อยู่ไม่ไกลจากแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็นวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ ประมาณ สิบห้า กิโล แล้วก็จุดชมวิวทะเลหมอกหน้าอำเภอเขาค้อ ก็ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลนะครับ เรามาดูห้องนอนห้องที่สองกันนะครับ ทางด้านบนก็จะมีสามห้องนอน ออกแบบตกแต่งเหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ แต่ห้องน้ำห้องนี้จะไม่มี อ่างอาบน้ำนะครับ มีกระจกบานใหญ่ ที่นอนเท่ากัน ที่นอนเหมือนกัน หกฟุตเท่ากัน ห้องนี้ก็จะมีหน้าต่าง ด้านเดียวนะครับ บานใหญ่ เป็น กระจก บานใหญ่เลยนะครับ มองออกไปก็จะเห็น วิวทิวทัศน์ที่สวยงามเป็นเขาแก้วนะครับ เป็นวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ท่านที่กำลังมองหาบ้านพักพูลวิลล่าที่เขาค้อนะครับ ก็ลองแวะเข้ามาดูบ้านพักหลังนี้ได้นะครับ เป็นบ้านพักขนาดใหญ่ ทำได้สวยมากเลยนะครับ แต่ละห้องใหญ่ๆเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องที่ หนึ่งกับห้องที่สองนะครับ ออกแบบตกแต่งเหมือนกันนะครับ แต่ห้องที่สามที่เราดูเป็นห้องแรกนะครับ ก็จะเป็น ห้องมีอ่างอาบน้ำ ห้องนี้จะมี กระจกอยู่สองด้าน ด้านหัวที่นอนนะครับ ด้านฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นด้านทิศตะวันออก ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นด้านทิศ เหนือนะครับ ออกแบบตกแต่งได้สวยงามนะครับ ห้องนอนแต่ละห้องก็จะติดแอร์ไว้หนึ่งตัว เพดานสูงโปร่ง ก็จะทำให้ ถ่ายเทอากาศได้ดีนะครับ เดี๋ยวเราดูไป เดี๋ยวเราไปดูชั้นล่างอีก ห้องหนึ่งนะครับ ด้านขวามือของเรา นี่ก็จะเป็นผ้าปูที่นอนนะครับ ก็จะมาปูที่นอนใหม่ เพราะว่า ช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็จะมี เปลี่ยนผ้าปูมีลูกค้านะครับเข้ามา
จริงเหรอ อารมณ์เขา เขาก็เลยสร้างขายไปเลย เขาก็เลยสร้างขายทีเนี้ย
ปล่อยเช่า
วิวสวยๆเลยนะครับ
เขาก็เลยสะดุดสะดุดคนเขามาเอาเงินมาไว้ตรงนี้เขาก็เลยสะดุดที่พิษณุโลก อืม เขาก็เลยต้องประกาศขายอันนี้ อืม เขาก็เช่าเออมันก็ได้เล็กๆน้อยๆอะเนาะขายไปก้อนแกก็เอาเงินไปหมุนได้เนาะ ธุรกิจ
นี่จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ
โปรดิวเซอร์อย่างดีเลย แต่ไม่ต้องห่วงหรอก พวกอสังหาเนี่ยเขาล่มแป๊บเดียว เดี๋ยวเขาก็ซื้อ
อันนี้จะเป็นชั้นล่างนะครับ เราเข้ามาห้องนี้ก็จะอยู่ด้านขวามือของ ทางด้านหน้าบ้านนะครับ เป็นชั้นล่าง นี่ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำห้องนี้ห้องใหญ่มาก ใหญ่กว่าทุกห้องเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระจก บานใหญ่ อ่างอาบน้ำ ชั้นล่างกับชั้นบน ห้องที่สามนะครับ ห้องนอนห้องที่สามก็จะมีอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่เลยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ราคานี้ แปดล้านเก้าแสนบาทนะครับทุกคน ใครที่กำลังมองหาบ้านพักพูลวิลล่าที่เขาค้อนะครับ ก็ขอแนะนำบ้านพักพูลวิลล่าหลังนี้ ออกแบบตกแต่งได้สวยงามนะครับ พื้น เพดานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชั้นล่างหรือชั้นบนก็จะเป็น เพดานสูงมากนะครับ ยกพื้นสูง แอร์จะติดแบบนี้เลยนะครับ
วันที่ เจ็ด จะเอาล็อกที่จะยังไง
นี่จะเป็นแอร์
ถ้าสมมติเราล็อกที่นะ รู้ไหมตั้งแต่สามสิบกว่าปีเนี่ยนะ เดี๋ยวพี่พูดนะ ตั้งแต่สามสิบกว่าปีที่แล้วที่ฟองสบู่แตกอ่ะ
ท่านผู้ชมที่สนใจนะครับก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ตามที่เบอร์โทร ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรือช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่อง TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ